แน่จริงก็อย่ารักนะคะ ถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์มทันทีดูไม่ดีนะคะทำเป็น
กลับมาได้แล้วเหรอเรา แม่นึกว่าจะหาเรื่องค้างอีกคืนหนึ่ง
ผมขอโทษนะครับแม่ผมติดงานนิดหน่อยครับก็เลยยังกลับไม่ได้
ไม่นิดหน่อยมั้ง แม่โทรไปก็ไม่ยอมรับสาย
ผมขอโทษจริงๆนะครับ พอดีปิดเสียงโทรศัพท์ไว้
อย่า นี่แล้วแม่สร้อยล่ะ
อ๋อผมให้สร้อยไปพักแล้วล่ะครับ
คงจะเหนื่อยกันมากเลยสินะ แม่ถามจริงๆนะ ลูกอะหิ้วยายสร้อยไปไหนมากันแน่เนี่ย
ที่ทุ่งทองไงครับแม่ บ้านนอกของสร้อยเขาไงครับ แม่ครับผมบอกแล้วไงว่าผมต้องไปหาข้อมูลอะไรนิดหน่อยนะครับ
ให้มันแค่นั้นจริงๆเถอะนะ แม่พูดตรงๆนะแม่ไม่ชอบที่ลูกกับสร้อยเนี่ยไปไหนมาไหนกันสองต่อสอง และยิ่งไปค้างอ้างแรมแบบนั้นด้วยอ่ะแม่ว่ามันไม่เหมาะ
แต่แม่ครับ ผมกับสร้อยไปเรื่องงานนะครับ เขาเป็นเจ้าถิ่น ถ้ามีเขาไปด้วยผมได้ข้อมูลเพิ่มตั้งเยอะเลยนะครับ แม่ครับ ผมไม่มีทางคิดอะไรกับสร้อยแบบนั้นแน่นอนครับ แม่เชื่อผมสิ
งั้นต่อไปเนี้ย แม่จะให้คนอื่นเนี่ยเอาข้าวกลางวันไปส่งเราที่บริษัท แล้วถ้ายายสร้อยมันจำเป็นจะต้องไปจริงๆแม่ก็จะให้มีคนอื่นไปด้วย แม่จะไม่ยอมให้ลูกกับนางสร้อยเนี่ยอยู่ด้วยกันสองต่อสองอีกแล้ว
ไงละเองตกลงมันยังไงกันแน่วะถึงได้หายหัวไปตั้งสองคืนในที่แรกบอกวันเดียวกลับแล้ว
ก็ตามที่น้าฟ้าเล่าให้ฟังนั่นแหละอีตาคุณวายดันเป็นลมพิษขึ้นมาแถมซดเหล้าขาวจนหมดถ้วยอีก
อ้าวแล้วทำไมเองไม่ดูแลเขาให้ดีวะเกิดคุณวายเป็นอะไรขึ้นมาทำไงอะ
แหมป้าฉันก็ดูแลเต็มที่แล้วป้า
แล้วนี่คุณวายได้ข้อมูลอะไรมาบ้างไหม
อืมฉันว่าก็น่าจะได้นะ เวลาทำงานนะเขาดูจริงจังดีนะป้าเรื่องงานเขาดูทุ่มเทอยู่นะ อืมงั้นเดี๋ยวฉันไปเก็บของก่อนนะ
เจอเธอต้องสายหัว ก็ทำมัวจนเกินไป ชอบมาโม้ว่าเป็นใคร เธอน่ะร้ายฉันแอบรู้ ทำเป็นมาว่าฉัน แต่เธอนั้นก็พอกัน
นี่ คุณ
อย่าให้แชร์ได้เป็นวัน
กินก่อนสิ
น่ากินดีนะ
เธอไม่แน่เท่าไรหรอก แน่จริงก็อย่ารักนะคะ ถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์มทันทีดูไม่ดีนะคะ ทำเป็นเก่ง คนอย่างเธอน่ารักฉันน่ะอ่านขาด แน่จริงก็อย่ารักนะคะ ถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์มทันทีตั้งแต่บงการเพราะว่าฉันมันแน่กว่าเธออยู่แล้ว
เอามานี่เลย
อ๋อ เยี่ยมครับนี้ก็สามารถที่จะเวฟได้ นี่แหละ อืม มันก็ต้องมีความรักโลกหน่อยวะเนี่ย
เจออาหารออร์แกนิกแช่แข็งเหมือนที่เรากำลังจะผลิตเปี๊ยบเลยค่ะ
เหมือนเป๊ะเลยว่ะ
ไม่ต่างกันเท่าไหร่อ่ะแต่รสชาติของเราอ่ะกลมกล่อมกว่า
รักฉันน่ะอ่านขาด แน่ เจอเธอต้องสายหัว